อืม
นี่อ่ะ
โอ
เนี่ยใน้ในเต็มแล้ว
มันจะแสบไปเลยว่ะ
เนี่ยถ้าเนื้อเสียที่มันทันได้แตกมันสิฉ่ำ ในมันคือกันกับใน ปลาเข่า
อืม
เหมือนปลาข้าว
แสบกลัวอีก
แตกตัวครับตัวครับ
แสบกลัวฟักเขาอีก ดีครับทิดอุ้มทุ่งกุลาครับผมวันนี้ข้าเขามาชมสวนแสนสุขพิโอเล่นะครับ ยามเที่ยงเที่ยงครับ เวลาพักของเราก็จะมาชาร์จพลังนะครับ นี่ครับวันนี้มาเก็บผักไปฝากลูกค้า ฟิตเนส
เนี่ยหุ่นดาวกันไปฝากกัน เอาให้ดูจัดไปจัดไป
มาเบิ่งบักมะละ นี่กินได้ปะนี่
ได้
อืมหวาน
หวานก็เนาะ
หวาน อืม อืม
ต้องแตกบานๆออกไม่ไหมอ่ะ เรามันกินไปหมดแล้วหวาน
อ่ะ
หวานหวานหอมหอม
หวานหอม
เออ หวานเขาก็กินไปด้วย
อืม หวานหอม
โอ้โหนั่นหน่วยที่เขาบีบไป
อู้ เพี้ย แตกเต็มเมื่อวานบ่ได้กินเนาะอืม
แต่เจ้าวัน
เพี้ย
เขานั่งหาตัวว่าพ่อ ไม่ได้กินแล้ว
เพี้ย
อันนี้นี่นี่
อืม
นี่อ่ะ
โอ
เนี่ยใน้ในเต็มแล้ว
มันจะแสบไปเลยว่ะ
เนี่ยถ้าเนื้อเสียที่มันทันได้แตกมันสิฉ่ำ
ค่ายในตรงนี้นะ
ขึ้นไปทั่วที่มันเกิดเบิด
เออเถอะ
ในมันคือกันกับใน ปลาเข่า
อืม
เหมือนปลาข้าว
แสบกลัวอีก
แตกตัวครับตัวครับ
แสบกลัวฟักเขาอีก อืม
ถ้าถ้าเนี่ยหน่วยกำลังทำหนีในมันติดฉ่ำ
หน่วยมันใหญ่พอมา
เออเอาพาออกเลยเออครับ
เขาเอิ้นว่าหยังก็
นะ
ในโคตินให้หยังนี่แหละ อุ้ย
ได้
เขา เขาเอิ้นว่าอิหยังวะ
ครับ
อันสีแดงๆมันนี่นะ
สารมันสารมันนี่มีสารอยู่
ปีปีปีอิหยังนี่อืมเดี๋ยวไปหาข้อมูลมาให้มันลืม ในโคปีน ในมะเขือเทศน่ะ
สารสีแดง
อืม
ฮอดฮอดฮอดเดี๋ยวที่เก็บมันฮอด
เดี๋ยวเขาเก็บไว้เด้อเดี๋ยวผมสิเข้ามา อืม ผมว่า คันเราเก็บหน่วยแบบนี้ขายนะคนมักเลย อีหลีคันได้หน่วยใหญ่ๆแล้วกินแซ่บผมมักเลย
เห็นตกไว้เปลือกมันก็แซ่บเด้
เด้
นี่นี่เปลือกมันเขาเอากินเออเปลือกแซ่บคนไว้อันนี้อีกบ่ขมมันจะออก ขมหวานนิดนึง เห็นปะ ขมหน่อยๆมันติกรอบแบบกรอบแบบขมหวานนิดนึงอ่ะ นั่นแหละเขาเอาไปกินเมื่อวานเนี่ยเขากินเป็นหน่วยเลย
อืม
เห็นนะ <laughs> เนี่ยมันติกรอบกรอบแบบกรอบแบบว่าเหนียวอ่ะ
หืม
เออ
ต้องกินกับในมันพอดี
เออ
ยำมันในมันนำ
คือหวานมันติดกรอบแบบว่าเหนียวอ่ะเขากินเบื้องแล้วเมื่อวานนี่
อืม ให้มันได้ใส่น้ำเกลือนี่ให้สิกรุบกรุบกรุบคักเนาะ
เออ เออ อันไว้พวกจังเสียมันติดเหนียวไอ้มันจังติดเหนียวอยู่
อืม
ติดผมเหนียว แต่ว่าถ้าหน่วยสิมันติดกรอบแบบกรอบแบบ อืม ติดกรอบปุ๊บปุ๊บอ่ะนะเออกรอบว่าเหนียวฮะ นะ <laughs> ว่างเสียงโดด แต่มันถือว่าผมแห้งความ
อืม ของดี ล้างปากด้วย ลูกหม่อน เห็นบ่เนี่ย ขอสองเม็ด
เออ
โอเคครับมื้อนี้ก็ สาระก็คือบัก บักมะระนี่แหละครับ มื้อนี้ก็สิ เก็บผักไปลูกค้าซิมเบิ่งครับ หามันแซ่บเพิ่นก็สิได้ซื้อนะครับเพิ่นถามหาผักสลัด สิเคยปลูกไว้ก็บ่ได้ปลูกแล้ว มีแต่สะระแหน่อู้ผักอีตู่คืองามเลยครับ
อันนั้นเบี้ยมันเนี่ยนะ
เบี้ยงามกว่าทั้งหน้าอีกว่ะ
เบี้ยมันเนี่ยนะ
ของแท้อีหลีอ่ะ
เบี้ยร่วง
เนี่ยอันลงก็ยังบ่สู้มันเลยนั่น
อันนี้โหระพากำลังขึ้น
อืม
อันนี้หัวอันนี้หัว
นี่โหระพา จากกระถางขวด นี่แบบนี้ดีกว่าเนาะผมว่ามันบ่อ้วน มันบ่อ้วนหรอก เกี่ยวกันบ่
เออ
มันใส่ดินหน่อย
ต้องตัดตัดมันออกมาเกินมันคือดันออกมา
อืม
ถ้าถ้าตัดจังสิตัดก็
มันดึงไว้เนาะ
เออมันดึงเลย
ฮ่า เอาแล้วครับบักเขือเทศของเราใกล้สิขึ้นอีกครั้งหนึ่ง อันนี้พันธุ์เก่าบ่นี่ครับ
มะเขือเทศตำบักหุ่งเขียนหน่อย
เกิดขึ้นหน่อยเอา
เออ
ลองขึ้นไปสู่เขาเบิ่ง โอเคครับไปแล้วครับอัปเดตสวนแสนสุขนะครับ
ใส่ปุ๋ยแล้วก็แล้วเขาขึ้นไหมต้นสีม่วงเห็นไหม
มะเขือเทศสีม่วงนะ
เออ
เป็น
ปุ๋ยแล้วก็แล้วเฮ็ดหยังแล้วก็แล้วใส่ดินไม่พรวนดินก็แล้วก็แล้ว
เป็นน้ำหยัง
เพราะว่าสภาพอากาศมันบ่
บ่
เออ
วนแล้วก็แล้วดิ
เห็นว่าล่ะคือเก่าอยู่ ว่าแตกว่ายังไม่ยัง
นี่ ต้นนี้
ของมาของของพันธุ์ของนอกนี่ถ้าบ่ปลูกในโรงเรียนนี่ดีอะ
อากาศอุณหภูมิบ่ได้ครับเนาะ
เออครับอุณหภูมิ
อ๋อ โอ้ไอ้ อันนั้นเราแตกหนอดดีล่ะ มะระขาวสิสั่งมาบ่นี่มะระขาว
บ่มาซ้ำ
สั่งแล้วบ่มาซ้ำ
สิตั้งไว้ยกเลิกของเฮา ขนส่งอะมันยกเลิกของเฮา
นี่
มันส่งมาให้เฮาบ่ได้ เฮาสิลองตั้งใหม่
โอเคครับไปแล้ว
ว่าสิตั้งมาว่าเปลี่ยนเป็นมะระขาว
มะระขาว
เออ
อ่า
เดี๋ยวตั้งสิตั้งอยู่
โอ้ปลานี่มีแต่ปลาไม้อารมณ์ดีนะครับ นี่ติดติดลิขสิทธิ์อยู่ตอนนี้เผยแพร่ยังไม่ได้
ออกดอก ออกดอกเลยมีแต่ดอกเลย
โอเคครับไปแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไป